ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้
โอ้พี่ ไอ้ยี่กูฟิกไม่โดนมัน
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
ขอโทษ กูฟิกไม่โดนมันเฉยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มันกำลังยิงไอ้ระฆังอยู่ไงแล้วกูก็หันไปแล้วกูเห็นไอ้เหี้ยมันเป็นตำรวจ ไม่ฟิกไม่โดนเลยตุบ
ไอ้เหี้ยมากูแปลกแนวมา
เฮ้ยโดนได้ยังไงวะน่ะ
สวย
ไปถามกู
เออเอ๊ะกระสุนไม่ตรงไม่ตรงเป้าแต่โดนหัว
เอ้าเฮ้ย what
มึงยิงตอนที่มันโลใช่ไหมแม็ก
เอาตัวสุดท้ายอยู่บี ตัว
ไม่ใช่
มึงยิงหนึ่งนัดแล้วมันล้มเลยอ่ะ
ตัวสุดท้ายอยู่บีนะ
อ่ะฮะ
อะไรอะอะไรคือการยิงกระโดดยิงสองนัดแต่ละตัวคือโดนหัวเลยอะ
มัน
ขอมั่งเหอะขอมั่งเหอะ ขอมั่งเหอะ
มันมันแต่ละคนไม่เก็บกดจากตาที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ขอมั่งเหอะโอ้
มัน
ไอ้เหี้ยไม่ทำเอาเลยสัตว์
โห
แม่งทำเอาเลยไอ้เหี้ยเปิดแฮกแล้วเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ มีตัวหนึ่งอ่ะ มีตัวหนึ่งอ่ะกูยิงไปเจ็ดสิบสองไอ้แม็กยิงนัดเดียวน่าจะตายเลยอ่ะ
นี่ไงพี่ damage เก้าเก้าพี่พี่ยิงไปเก้าเก้าอ่ะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยไอ้
อ้าว
ไอ้ทีมไปเปิดแฮก
ไอ้เหี้ยเปิดแฮกไอ้เหี้ย
ค้างไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ยทำเอาสองคนละ
เกม
มันทำตัวโยกเยกไม่ได้แล้วอะ
อะไรมึงอย่าไปไมเคิลแจ็คสันนะ
เออ
แต่ผมเป็นยังบ่อยเลย
เมื่อเมื่อกี้ทำไมมันเป็นพร้อมกันสองคนผมสงสัยมากเลย
โอ้กูเดินติดไอ้ปินเป็น โอ้โอ้
What
ไอ้ปินกูเดินติดมึงเป็น
ผมดูหลังให้
ปาแฟดปาแฟด
เป็นไก่เลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดแบบนี้ไม่ได้
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
โทษทีโทษทีโทษทีปาแฟด
อันนี้ไม่ถูกต้อง
อ่ะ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 
เอ้ย
What
ทำแม่งทำแม่งแล้ว
ไอ้ สมเป็นโจรจริงว่ะไอ้เหี้ย
เอ้าเฮ้ยมันอยู่ในไซส์ฮัลโหล
มันอยู่กับกูเนี่ยมันนั่งอยู่กับกูไอ้เหี้ยมันนั่งยืนมันนั่งข้างๆกู
<laughs>
เฮ้ยเพื่อนสวัสดี ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันนั่งข้างๆกูเลยเมื่อกี้
แล้วมันก็โดนแฟดไอ้เหี้ยแล้วก็ยิงพลาด
ไอ้เหี้ยนั่งเป็นเพื่อนไอ้ปี
เกิดอะไรขึ้นวะตอนอยู่เมื่อกี้วางสโมกปุ๊บยิงกันแหลกเลยเนี่ย
อ๋อเอาตรงๆว่าผมผมยิงส่งเข้ามาในสโมกไม่หยุดเลยอะ แล้วแล้วแล้วที่สำคัญคือมันไม่มีใครอยู่ในนั้น อ๋อ
อ้าว
อ่า สวยพี่จี
เอาไปดี
เออเอา
ได้ไอ้เหี้ย
เอา
อ๋อเอ๊ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
บอกแล้ว
เอา
ไอ้ครับเนี่ย
กูเราจะเข้าว่าแม่งปาไฟ
งั้น
คือ
มาปิด
คือคือจะบอกว่ากูเข้าเองง่ายมาก หันไปตายหมดยกทีมแล้วไอ้เหี้ย
ก็มันปาไฟมากูต้องปาสโมกดับแล้วพวกมึงก็ตายกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเศร้าชิบหาย
อ๋อบีที่แม็กยิงตาย
โอ้ fuck
อ่า
อุ้ย
ไม่ต้องถามกูฟุก
มาอีกตัวอีกตัวพี่สวยพี่มีแตกมีแตกมี
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
แตกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครยิงสอนกูวะ
กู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 
มาเลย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  กูหลบมุมแล้วไอ้เหี้ย
ผมกันด้วย เหี้ยเอาสกูเสียวเลยเหี้ย เห็นแม่มันเอาลูกซองยัดจากระยะนั้นไอ้เหี้ย
เข้าพอร์ตด้วยนะ
เข้าหัวด้วยนะ
เข้าหัวด้วย
ไงพี่ อุ้ยเข้าหัวเลยเหรอ
เข้าหัวกูนี่แหละไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไป
เดี๋ยวพี่
What the fuck
ไอ้พวกเหี้ยนี่
กูน้อย
โลโลคู่โลคู่โลคู่ บีโลคู่
ไอ้เหี้ยปาป้า เดี๋ยวกูเดินเดี๋ยวกูเดินดันเอา
ตื้อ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 
ตื้อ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 
ก็แต่ก่อนจะคุมง่ายเป้ามันตรงตัวศัตรูหรือเปล่า <laughs> สวย
สวย
อุ้ยบานาน่าสองตัว ปาไฟมาดักแบบนี้คุยเข้าไงเนี่ย
บาน่า ใครดูจอกูอย่าพูดอะไรทั้งนั้น เฉีย อะทำมานานจัง
ไอ้ชียิงมึงไม่ใช่กู
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะไม่พูดแต่กูว่าเนี่ย
มีเด็กกูกูตายกูขึ้นสวรรค์ไปแล้วไอ้เหี้ย
เป็น เป็นปีพี่หมายอ่ะไอ้ชียิงมึงไม่ใช่กู
ผมส่งต่อความเจ็บปวด
อ๋อ
สองต่อที่ปวด
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ผมโคตรโลแม็ก
โอเคฮะ แต่ตรงมีเอ
เข้าเอเลยก็ได้นะ อีกตัวหนึ่งอยู่
เอ
บีอะ
ผมปิดซ้ายได้ทีปิดซ้ายให้ละ
โอเค
โอเคมันมาตรงไบเบอรี่ไบเบอรี่ด้านซ้าย
ไลบรารี
เดินมานิ่มๆ
ดูดูขวาดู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 
ดูช็อตคนหนึ่งนะ
เออดูตลาดดูตลาดดูดูทางนั้นคนนึงเดี๋ยวกูดูนี้
ไม่ไม่ไม่ปินปินขึ้นตัวนี้หน่อยกูบุมอับ ขึ้นตัวพายหน่อย
มาแล้วมาแล้วมา
อ๋อมาแล้วแล้ว
เดี๋ยวตัวเดียวเจ็บโลแล้วโลแล้วโลแล้ว
ขวาพี่ขวา
ไลบรารี
เฉีย เอา
เออ
เฮ้ยไม่คิดจะโดน โอ้
โดน อู้ อะไรอะเคาน์เตอร์แผ่นแรก เอาเอามีดไปฟันก็ปืนคน skin คนอื่น
ใช่ใช่แพทแรก ถ้าถ้าใครเอามีดไปฟันปืนเป็นรอยเว้ย
โคตรเศร้าอ่ะ
โหงานหยาบเลย
จริงๆ จาก Factory New อ่ะเหลือ Battle Scar กูจำได้ไอ้เหี้ย
เอาระเบิดไปปาใส่ใช่ไหมปิน
เออ
แล้วมันแก้แล้วคนที่โดนยิงไปแล้วก็โดนกลับ
และหลังๆไม่แก้นะ
reset ใช่ไหม
มันก็เลยทำเป็นเกม
อ๋อ อย่าเขย่าหัวนะ เอา
เอา
กูติดไอ้ปิน
ทำไมไงเป็นงั้นน่ะ
กูติดไอ้ปินอ่ะกูเลยไม่เข้ามุม
ไม่อยากพีคเลยอะเชี่ย
พี่มันพลิกเออพี่ยิงยิงยิงแบบยิงดักไว้เลยก็ได้พี่มีตัวหนึ่งแน่นอน จงเชื่อมั่นในพลังพี่
power
ผมแฟดนะ
มึงแปดหน้ากู
แย่
ผมขอโทษ
ช่างแม่งไอ้เหี้ยเอาเลยระเบิดกูครบเซตอะตัวกูอะ ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำอะ เรียบร้อยไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยกู
หน้ากูเต็มเต็มเลยเหี้ยขาวไว้เทนนิ่ง ไอ้เหี้ย
ทิเบตทิเบตทิเบต
อัพทีเบต
หน้าขาวอย่างกับไวท์เทนนิ่งไอ้เหี้ย มึงใช้อะไรวะนีเวีย
โคตรบ่อย
ไอ้เหี้ย หน้ากูขาววิ้งเลยอะ กูโดนแสงของพระเจ้า โดนแน่ เฮ้ยท่อ
โอ้ย
ว่าแล้วว่าอยู่ในท่อจริงด้วย เย้กูได้แล้วผัดไก่ทอด
<chuckles>
ฆ่าไก่มากสุดตั้งเก้าตัว
ความเร็ว อ๋อ ที่เห็นฟันไก่ทุกครั้งที่เดินออกนอกฐานก็คือ
นั่นแหละ
เพื่อจะกลายเป็น
เป้าหมายกู
เว้ยไอ้แม่งมันปาแฟลชใส่กูอะขาวลิ้มเลยเฮียไว้ทิมมิ่งเลยแบบ
คนอื่นตายยาก
เด่งตึงเลยเฮียหน้านี่กระจ่างใสอะไอ้สัตว์
เจอ Die Hard อีกแล้ว
พูด